เณรคำปฏิบัติธรรมจนเป็นเณรผีบ้า พระโยคาวจรเจ้าผู้น้อมจิตบำเพ็ญสมณธรรม เริ่มทำสมาธิจากขั้นสมถกรรมฐานไปตามลำดับ ถึงขั้นวิปัสสนากรรมฐาน ถือได้ว่าท่านลงมือกระทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องสังวรให้จงหนัก ได้แก่ ไม่ปฏิบัติย่อหย่อน เพราะปฏิบัติแล้วไปไม่ถึงฟากฝั่งพระนิพพาน และไม่ปฏิบัติเข้มงวดถึงขั้นอุกฤษบ่อยนัก เพราะเมื่อจิตรับภาระหนักหนาสาหัสไม่ไหวขึ้นมา จิตจะประท้วงด้วยวิธีน่ากลัวมาก สภาพของจิตประท้วงคืออาการที่จิตเริ่มวิปลาสคลาดเคลื่อน อย่างเบาคือดูเพี้ยนเพี้ยนเฟื่องเฟื่อง อย่างกลางคืออาละวาดคลุ้มคลั่งอย่างหนักคือเป็นบ้า เช่นที่เขาเรียกกันว่าไอ้บ้าหอบฟาง นุ่งห่มเสื้อผ้าสักกี่ชั้นก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาว วันๆไม่พูดไม่จาสติแตกหลุดโลก เพราะไม่รับรู้เรื่องราวทางโลกภายนอกทั้งสิ้น หลวงปู่เทศเทศรังสี แห่งวัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคาย เป็นพระสายปฏิบัติ ซึ่งช่ำชองทางด้านการปฏิบัติจิตเป็นเยี่ยมรอบรู้อาการของจิตในทุกประการ มีศิษยานุศิษย์ที่เป็นนักฝึกจิตจำนวนมาก คราวหนึ่งมีศิษย์เป็นภิกษุรูปหนึ่งได้ทำความเพียรมาก ตั้งความหวังไว้ว่าขอบรรลุธรรมโดยด่วน ฉะนั้น ที่มรรคแปดว่าจงทำความเพียรชอบจึงเลยธงเป็นเพียรจนเพี้ยนใกล้บ้า มีผู้ชี้แนะให้ภิกษุรูปนั้น ปรับปรุงแก้ไขวิธีบำเพ็ญเพียรนานาประการ ล้วนแต่ดีๆทั้งสิ้นแต่ดีไม่ถูกจุด เนื่องจากคนเพี้ยนสติเฟื่อง จะแก้ไขจิตที่เป็นของละเอียดกระไรได้ เมื่อความรู้ไปถึงพระอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่เทศ ท่านจึงมีเถระวาจาสั่งเฉียบขาดว่า จงยุติการปฏิบัติอย่างอุกฤษเสีย ให้เลิกปฏิบัติไปเลย คือสึกออกไปเที่ยวเตร่เกลือกกลั้วอยู่กับโลกีวิสัย ลืมเรื่องการปฏิบัติให้หมดสิ้น หลวงปู่เห็นเหมาะควรเมื่อไหร่ จะเรียกให้กลับเข้ามาบวชอีก คณะศิษยานุศิษย์ตะลึงพรึงเพริด กับกุศโลบายของหลวงปู่พระอาจารย์เป็นที่ยิ่ง แต่ภิกษุเพี้ยนก็สึกไปแล้ว บัญชาที่ท่านห้ามไม่ให้ฝึกจิตอีกก็น้อมรับแต่โดยดี ได้เที่ยวเตร่เฮฮาตามคำสั่งท่าน ในที่สุดจิตก็กลับคืนดีเป็นปกติ หลวงปู่ มีปัจจุบันนังสยานรู้ความเคลื่อนไหวของศิษย์ หรือจะรู้ด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม ปรากฏว่า ท่านมีบัญชาให้เรียกลูกศิษย์คนนั้นกลับเข้าวัดมาบวชอีกเป็นคำรบสอง คราวนี้ท่านควบคุมชี้แนะแนวทางฝึกจิตอย่างใกล้ชิด ห้ามขาดไม่ให้ปฏิบัติธรรมเลยธงเช่นที่แล้วมา ผลลัพธ์คือ ภิกษุรูปนั้นไม่เพี้ยนอีกเลย การปฏิบัติก็รุดหน้าไปมาก ที่หยิบยกพระเดชพระคุณหลวงปู่เทศเทศรังสีขึ้นกล่าวอ้าง เพียงเพื่อบอกเท่านั้นว่าธรรมะของพระศาสดาท่านทรงชี้แนะให้ยึดมั่นในทางสายกลาง ไม่ตึงไม่ย่อหย่อนนั่นเอง เณรคำจาริกธุดงค์เพียงลำพังอยู่ตามเถื่อนถ้ำป่าเขา นานทีปีหนจึงจะมีโอกาสเข้ากราบนมัสการครูบาอาจารย์ชั้นอาวุโสในทางธรรม เพื่อน้อมรับฟังคำสอนครูบาอาจารย์ที่ภูมิธรรมบรรลุคุณวิเศษ เป็นผู้รู้ชอบเห็นชอบในพระศาสนา ถามไถ่ดูชั่วประเดี๋ยวเดียวก็จับเคล็ดได้ว่า ปฏิบัติอย่างไหนที่ควรกระทำต่อไป และอย่างไหนให้ระงับเสียไม่ดี ปฏิบัติไปแล้วจะออกนอกลู่นอกทาง ซึ่งเณรคำได้น้อมคำสั่งสอนมาพิจารณา เห็นเหมาะประการใดก็ปฏิบัติไปตามนั้น ช่วงหนึ่งของการแสวงหาสถานที่ถูกจริตสงัดวิเวก อันควรแก่การพำนักพักปฏิบัติธรรม เณรคำท่องธุดงค์จากอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม รอนแรมผ่านป่าฝนแล้ง ไม้ในป่าทิ้งใบโกรนเกรียมไม่ร่มรื่น เลาะลัดตัดป่าสู่ท้องทุ่ง แสงแดดก็แผดจ้าขนาดไข่สุกเองได้โดยไม่ต้องต้ม ถือเป็นการเคี่ยวกรำสังขารหนักหนาสาหัสมาก กรอบเกรียมตอนกลางวัน พลบค่ำปักกลดคร่ำเคร่งบำเพ็ญตบะต่ออีก ถึงดึกดื่นค่อนคืน คล้ายสังขารทำด้วยเหล็กไหลไม่รู้ร้อนรู้หนาว นับเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างอุกฤษติดต่อกันหลายวันหลายคืน จนกระทั่งล่วงเข้าเขตหนองคายแถบถิ่นภูสิงห์ ตกลงปักกลดพักค้างแรมอยู่ในราวป่าใกล้กับภูสิงห์ พักแข้งพักขายังไม่ทันหายใจสะดวกก็เริ่มนั่งเข้าสมาธิทันที พุทธบริษัทผู้ได้ฌานสมาบัติแก่กล้า ถึงขีดขั้นรอบรู้เหตุการณ์ในอดีตชาติปัจจุบันชาติและอนาคตชาติ อุปมาเหมือนเศรษฐีใหญ่ผู้มั่งมีทรัพย์มากมายมหาศาล สังขารขันธ์เปรียบเสมือนโอ่งไห หรือภาชนะที่บรรจุทรัพย์นั้นไว้แน่นหนาดิบดี ถ้าภาชนะถูกรักษาทนุถนอม ทรัพย์ที่เก็บงำอยู่ในภาชนะก็หมดปัญหา แต่ถ้าแม้นว่า พุทธบริษัทอุปมาเหมือนเศรษฐีใหญ่ ทิ้งทิ้งคว้างๆปล่อยภาชนะให้กรำแดดกรำฝนจนชำรุดผุกร่อน กาลอวสานย่อมเข้ามาเยือนทั้งภาชนะและทรัพย์ทั้งหลายแหล่ประดามี สังขารขันเณรคำคือภาชนะนั้น ฌานสมาบัติได้แก่เศรษฐีใหญ่ดังอุปมา การตรากตรำจนสังขารกรอบเกรียมมีผลกระทบถึงจิต เมื่อจิตเรียกร้องขอพักผ่อนไม่สำเร็จ จึงประท้วงยุติการสั่งสมอง เมื่อสมองไม่ทำงาน ทุกอย่างจึงรวมลงที่อาการวิปลาสคลาดเคลื่อน เณรคำนั่งเข้าสมาธิตอนพลบค่ำของวันนั้น ถึงซึ่งความหลุดโลก ไม่รับรู้เรื่องราวใดอีก แต่ไม่ใช่หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในกมลสันดาน เพราะสภาวะจิตของผู้หลุดพ้น เป็นจิตสว่าง รู้ตัวรู้ตนทุกลมหายใจเข้าออก มีสติอันไพบูลย์เป็นมหาสติ คนละอย่างกับหลุดโลก ที่ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น สติอย่างนั้นเลื่อนลอยไร้จุดหมาย สิ่งเดียวที่สั่งให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้คืออนุสติ ความคุ้นชินกับภพชาติที่ต้องกิน เดิน ง่วง แล้วก็ต้องนอน เป็นตัวขับเคลื่อนเณรคำให้ดำรงธาตุขันธ์อยู่ได้ไม่ตาย แต่อยู่ก็เหมือนตาย ทั้งที่ยังมีลมหายใจอยู่ วันรุ่งขึ้น ตื่นนอนตอนไหนไม่รู้ คุ้นชินอยู่แต่ว่าต้องหอบเครื่องอัฐบริขารติดตัวไปด้วย ก็หอบก้าวเดินลัดเลาะตัดดงออกทุ่งนา จนมาผลุดโผล่ถึงแหล่งชุมชน ทุกอย่างเป็นไปโดยอัตโนมัติทั้งสิ้น ไม่มีความคิดจะบิณฑบาต เมื่อท้องร้องแสดงความต้องการอาหารขบฉัน มีแต่เห็นเศษสิ่งที่เขาทิ้งขว้างเช่นเศษอาหาร คุ้นชินว่ากินได้ ก็ตรงเข้าไปฉวยจากขี้ฝุ่นบนพื้นดินใส่ปาก น้ำดื่มหาเอาตามมีตามเกิด สุดแท้แต่จะเห็นอยู่ที่ตรงไหน ครั้นเนิ่นนานหลายวันเต็มทีที่หลุดโลกอยู่อย่างนั้น ผ้ากาสาวพัก ถูกนอนเอือกถลือกถลายในที่อันไม่ควรนอนก็ขาดวิ่นสิ้นราศี คราวนี้ ลุกขึ้นก้าวเดินไปถึงไหน ชาวบ้านร้านตลาดพิจารณาแล้วเห็นว่าบ้าแน่ จึงเรียกขานกันว่าเณรผีบ้า เมื่อรู้สึกว่าเณรบ้าก็รังเกียจรังงอน เดินเฉียดผ่านกลายใกล้จึงเสือกใสไล่ส่งเกรงไปว่า คนสติเฟื่องจะมาทำอะไรที่นอกเหนือความคาดฝัน ตอนหลุดโลกที่อิ่มหนำสำราญที่สุดคือ ได้เศษสิ่งเหลือกินถูกโยนลงมาจากรถโดยสาร สายอุบลราชธานียโสธร เป็นข้าวโพดเหลือเพียงสามแถว นับเป็นช่วงชีวิตที่น่าอนิจอนาถของนักปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง จนกระทั่งวันหนึ่งได้พยุงสังขารอ่อนล้า ผ้าห่มดองขมุกขมอมขาดวิ่น ไปนั่งพักแข้งพักขาอยู่ใต้ร่มมะตูม นามต้นไม้ว่ามะตูมเป็นมหามงคลนามเหลือเกิน ทำให้อะไรที่สลบซบเซาตูมเต่งผลิบานขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ สติที่ประลาสนาการไปจากเณรคำได้ย้อนคืนกลับสู่ร่าง จำได้แล้วว่าตนคือเณรคำ จำได้ต่อไปอีกว่าเป็นเณรนักปฏิบัติจิต คาดว่าจิตนั่นเองได้หลบไปพักผ่อนมาพอแรงแล้วจึงกลับที่ตั้ง เพราะสังขารคือคูหาที่อยู่อาศัยของจิต อีกทั้งจิตที่เคยถูกฝึกมาอย่างโชคโชนดีแล้ว ถึงจะพยศเอาบ้างก็พยศชั่วครั้งชั่วคราว ไม่พยศจนหลุดโลกถาวรนิรันดร์กาล นั่งทบทวนโดยกำหนดจิตเป็นสมาธิ ระลึกย้อนไปถึงตอนเป็นเณรผีบ้า จดจำได้ครบถ้วนเท่าที่เคยหลุดโลกไปแล้ว รู้สึกสังเวชใจตนเองและสังขารตลอดจนเครื่องห่มดอง ไม่น่าเลยที่ผ้ากาสาวพัก อันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์เจ้าผู้สิ้นกิเลส จะเสื่อมสิ้นความศักดิ์สิทธิ์เพียงนี้ เครื่องอัฐบริขารที่แข็งแรงทนทานคือบาตร เพราะประกอบขึ้นจากเหล็กกล้าเอาไปรมควันบาตรยังใช้การได้ดีอยู่ ตกลงลุกจากใต้ร่มมะตูมไม้มงคลนาม ก้าวเดินไปหาน้ำล้างบาตรกับฝาจนสะอาดพอดูได้ แล้วห่มดองรัดกุมก้าวเดินสงบสำรวมระวังออกบิณฑบาตโปรดสัตว์โลก มีชาวบ้านร้านตลาดมาตักบาตรทำบุญ ได้ภัตตาหารพอขบฉัน ผดุงสังขารให้อิ่มหนำแช่มชื่นขึ้นมาก ช่วงที่หลุดโลกจำได้อีกว่า เคยไปพำนักพักแรมประจำอยู่ในป่าช้า คนเขาถึงเพิ่มคำว่าผีไปพร้อมกับคำว่าบ้า ตอนนั้น มีโยมชราใจบุญสุนทานชื่อโยมคำมี เป็นหญิงวัยแก่เฒ่าแต่ศรัทธาในพุทธบุตรไม่รู้เสื่อมคลาย คอยจัดหาอาหารคาวหวานมาถวายอยู่เนืองนิด คราวหนึ่ง โยมชราหาปลามาได้จากหนองน้ำ ครั้นปรุงเป็นอาหารโอชารสแล้วแทนที่จะเก็บไว้กินเองอุตส่าห์ห่อหิ้วมาถวายเณรคำถึงป่าช้า ตัวโยมเองยอมกินข้าวเหนียวจิ้มปลาร้าไปตามมีตามเกิด นับเป็นมหาอุบาสิกาทีเดียว เมื่อเณรคำคืนกลับเป็นเณรคำอีกหน กรรมอะไรไม่รู้มาตัดรอนทำให้โยมชราในตามืดบอด เณรคำจึงอธิษฐานจิตต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ขอเดินจงกรมไปจนกว่ามหาอุบาสิกาจะหูตาสว่างไสวดังเดิม การเดินจงกรมครั้งนั้นกินเวลานานถึง สิบเจ็ดวัน สิบเจ็ดคืนโดยไม่หยุดยั้งพักผ่อน กำหนดจิตอยู่ในองค์ภาวนาไปตลอดสาย จนกระทั่งพื้นดินในส่วนที่เดินกลับไปกลับมา สึกหรอเห็นได้ถนัดชัดเจน ทั้งนี้งดการขบฉันงดดื่มน้ำธรรมดาและน้ำปานะ ไม่ปลีกเวลาไปขับถ่ายทั้งหนักทั้งเบา เอาแต่เดินจงกรมจนแข้งขาอ่อนล้า สิ้นเรี่ยวหมดแรงจะตายเสียให้ได้ เดินจงกรมติดต่อกันสิบสามวัน แรงเหือดหายถึงกับคลานจงกรมแทนก้าวเดิน ตกลงคลานจงกรมจนครบทั้งหมดสิบเจ็ดวันกับสิบเจ็ดคืน ความตั้งใจจริงรวมตัวกันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ ช่วยบันดาลดลให้มีผู้ใจดีนำโยมชราไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล ครั้นตัดต้อออกไปแล้วในตาก็ฟื้นคืนดีมหาอุบาสิกาพักฟื้นอีกไม่นาน สามารถมองเห็นโลกอันสดใสได้เป็นปกติ แสดงว่าจิตที่ฝึกมาดีแล้วเมื่อเพ่งเพียรจนจิตรวมตัวเป็นจิตตานุภาพ จะบังเกิดเป็นพลังอำนาจยิ่งใหญ่ได้อย่างลึกลับ จนกระทั่งทดแทนน้ำใจอันแสนประเสริฐของโยมคำมีได้ทันตาเห็น การต่อมาเมื่อเณรคำชื่อเสียงเลื่องลือกระเดื่องไกล มีศรัทธาญาติโยมเลื่อมใส ผู้คนพากันเรียกขานท่านด้วยความเคารพว่า หลวงปู่เณรคำ พวกชาวบ้านร้านตลาดฐานะร่ำรวย ต่างซื้อหาจีวรราคาแพงเนื้อผ้าดีมาถวายเป็นอันมาก ถึงเวลานั้น ท่านมีจีวรที่โยมชรานำมาถวายไว้ก่อน ถึงแม้จะรับจีวรของญาติโยมไว้ แต่ที่ห่มดองเสมอคือจีวรของมหาอุบาสิกาคำมี เนื่องจากท่านเจตนาจะฉลองศรัทธาโยมชรา เมื่อโยมเห็นท่านห่มจีวรแล้วบังเกิดความปิติ ถ้าโยมใกล้จะละสังขารแล้ว ระลึกถึงอารมณ์ปิตินี้ได้ หลังจากถึงแก่กรรมภพภูมิที่ไปย่อมเป็นสุคติภูมิประการเดียวตัดเรื่องทุคติภูมิไปได้เลย